สวัสดีครับผมสไตล์ณต อ่าวันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมากิน นี่เลย นี่จะเป็นมาม่าผัดซีอิ๊วเนื้อนะครับผมอ่าแต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ที่ด้านล่างเลย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับอ่ะไปดูกันเลย นี่ทุกคนครับ เนื้อนี่เนื้อทั้งชิ้นเลยดูดิ เนื้อนุ่มมากน่าจะเป็นเนื้อเปื่อยนะครับ อืมส่วนรสชาติเนี่ยก็เข้มข้นเลยอ่ะแต่ผมขอบีบมะนาวหน่อยนะ อืม อืม อ่าแล้วก็ใส่พริกนิดนึง ใส่ไปเลย ก็ใส่น้ำตาลครับน้ำตาลใส่ไม่ต้องเยอะนะ อืมน้ำตาลใส่ น้ำตาลใส่ไปนิดเดียวก็พอแล้วนะครับคลุกเลยชิอุ้ยเดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตาเนี่ย อือหือ เต็มจานซะด้วยนี่ อ่ะคลุกเสร็จแล้วก็มากินกันเลย ชึบ อือหือเส้นยาวมาก นี่ครับทุกคนน่ากินไหม อือหือ อือหือ เต็มปากเต็มคำมากเลย เอาเนื้อเปื่อยตามเข้าไป นี่ครับจะมีมันแทรกด้วยนะ อืม อร่อยลืมกินน้ำซุปเลย น้ำซุปของร้านนี้จะเป็นน้ำซุปซี่โครงไก่นะครับทุกคนจะมีความหอมมันของไก่นะอร่อยเลยม้วนม้วนม้วน อืม อร่อยไม่มีที่ติ จะหมดแล้วครับทุกคน ให้เนื้อเยอะพอสมควรแล้วนะครับ อ่าหมดแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นมาม่าผัดซีอิ๊วเนื้อนะครับ แบบมันอร่อยมากเลยนะทุกคน แล้วก็คุ้มมากจานนี้ห้าสิบห้าบาทนะครับ เป็นอาหารตามสั่งข้างทางที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันอยู่แล้วนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ที่ล่างเลย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสไตล์เนาะ